Key หลักของการฝึกก้นคือการทำให้มันฉีกตัวเยอะๆ ท่านี้ก็เลยกลายเป็นท่าที่ใครก็ตามอยากจะฝึกก้นเนี่ยเขาจะแนะนำให้ทำกัน แต่ปัญหาคือฟอร์มว่าคนทำแล้วยังไม่ค่อยรู้สึกก้นกันเพราะว่าเราโฟกัสผิดจุดมัวแต่ไปสงสัยว่าเราจะวางไกลแค่ไหน ถือน้ำหนักเท่าไหร่และใช้น้ำหนักเยอะๆ แต่ที่ตามมาคือเวลาเราใช้น้ำหนักเยอะขึ้นเนี่ยมันทำให้เราลงได้ไม่ลึก พอลงได้ไม่ลึกก้นไม่ฉีกตัว ก็เลยกลายเป็นว่าไปเมื่อยหลังหรือว่าเมื่อยหน้าขาตามมาแทนฉะนั้นเทคนิคที่ฟอร์มชอบใช้เลยนะเราก็แก้ได้ตรงจุดมากๆเลยคือการทำสองอย่างนี้ อันแรกก็คือพับตัวไปข้างหน้าแต่ว่าห้ามหลังงอนะเวลาที่เราลงไปเนี่ยเราจะพับตัวไปข้างหน้าแบบหลังมีความเป็น neutral คือแอนนิดนึงแบบนี้เห็นไหมคว่ำลงไปเยอะพอคว่ำตัวไปข้างหน้าก้นข้างที่เรายืนด้านหน้า มันจะเมื่อยขาหน้านะไม่ใช่ขาหลังต้องรู้ก่อนนะ ไอเดียของท่านี้อีกอย่างหนึ่งคือการที่เราจะไม่ใช้ขาหลังเลย เราพยายามไม่ใช้ขาหลังเลย จากนั้นจุดที่ สอง วาดเข่าหลังไปหาเบาะเพื่อให้สะโพกมันเป็นการฉีกตัวมากขึ้นไปอีกครับก็จะเป็นแบบนี้คว่ำตัวไปข้างหน้าใช่ไหมเราวาดเข่าหลังไป ทีนี้มองด้านข้างเนี่ยตัวหัวไหล่ตั้งแต่หัวไหล่ลงไปถึงหัวเข่ามันจะเป็นเส้นตรงเห็นไหมเพราะตัวเราคว่ำอันนี้ก็เป็น key หนึ่งเหมือนกันเนี่ยลองจำไปใช้นะแค่ สอง จุดนี้เอง พอทำแล้วจะรู้สึกเปลี่ยนอย่างแน่นอน